สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอวิธีทำลูกชิ้นหมูแบบง่ายๆนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้เป็นเนื้อสะโพกหมู เจ็ด ขีด ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่แป้งมัน สาม ช้อนโต๊ะ ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำเม็ดโขลกละเอียดครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ให้เรานวดคลุกเคล้าส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน พอละลายเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปใส่โถปั่นค่ะ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของโถปั่น และให้เราเตรียมน้ำเย็นเอาไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ให้เราเติมน้ำเย็นลงไปครั้งละประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อจะให้ลูกชิ้นของเราเหนียวเด้งนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำแข็งแทนก็ได้ค่ะ ปั่นให้เนียนละเอียดเข้ากันดี จากนั้นเราก็นำไปแช่ช่องฟรีซ หนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราแช่ช่องฟรีซแล้วนะคะ ให้เรานำส่วนผสมทั้งหมดมานวดด้วยมืออีกครั้งอีก สิบ นาทีค่ะ พอนวดเสร็จดีแล้วนะคะ ให้เราตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วให้เราหรี่ไฟลงอ่อนที่สุดค่ะ ให้น้ำนิ่งนะคะ พอน้ำนิ่งดีแล้วให้เราปั้นลูกชิ้นหมูลงไปต้มค่ะ วิธีปั้นนะคะ ให้เรากำส่วนผสมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้มือนวดนวด ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งบีบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วใช้ช้อนตักใส่ลงไปต้มนะคะ ดูใหม่อีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือนวดนวดแล้วก็ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบเข้าหากัน แล้วใช้ช้อนตักลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เราปั้นลูกชิ้นลงไปต้มให้หมดนะคะ ต้มด้วยน้ำนิ่งๆแบบนี้แหละค่ะ จะทำให้ลูกชิ้นเนื้อเนียนละเอียดค่ะ หลังจากที่เราใส่ลูกชิ้นลงไปต้มหมดแล้วนะคะ ให้เรารอจนกระทั่งลูกชิ้นลอยขึ้นมาที่ระดับผิวน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เราต้มต่ออีก ยี่สิบ นาทีเพื่อให้แน่ใจว่าลูกชิ้นหมูจะสุกถึงข้างในค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ให้เราเตรียมน้ำเย็นใส่น้ำแข็งไว้หนึ่งกะละมังค่ะ ไว้สำหรับแช่ลูกชิ้นเพื่อให้เขากรอบเด้งนะคะ จากนั้นให้เราสะเด็ดน้ำเอาหมูขึ้นจากน้ำร้อนมาแช่ลงในน้ำเย็นค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำแข็งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราสามารถนำไปอุ่นให้ร้อนแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรพร้อมวิธีทำอยู่ใต้คลิปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ